าร ร้านอาหาร ใช่เปล่าไม่รู้นะ เพื่อนๆเสิร์ชหาดูเลยนะใน YouTube อันนี้นะคะ วันนี้ก็แค่มาประชาสัมพันธ์ให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เพื่อนๆไปฟังดูนะคะ เสิร์ชหาดูนะคะ ว่าท่านเรวัตเนี่ยนะคะ ให้รายละเอียดกับพระรุ่นนี้ว่าอย่างไร เพราะวันดีก็ไม่ได้ศึกษาหรอกค่ะ ข้อมูลยังไม่มีเวลาเข้าไป แต่รู้ว่าท่านเรวัตให้ลูกสาวมา เออ ลูกสาวตอนนี้เขาเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์แล้ว เราก็เลย เอ้า งั้นพระก็มาให้แม่ก็แล้วกัน คนเรานะคะ มันแล้วแต่ความสมัครใจนะคะ นับถือศาสนาอะไรก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ เพราะศาสนาทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีนะ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งว่าสายสัมพันธ์แม่ลูกบางทีมันตัดกันไม่ได้ ต่อให้แยกศาสนาก็เถอะ ใช่ไหมคะ เออ อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะมาต่อกันค่ะ เหรียญนั่งบัลลังก์เพื่อนๆเคยเห็นไหม นี่ค่ะ เหรียญนั่งบัลลังก์ อย่างน้อยนะ เออ วันดีก็มีกับเขาเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะ บอกได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าของปลอมมั่งนู่นนี่มัน เพื่อนๆอย่าได้ใส่ใจ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วนะคะ เป็นสิริมงคลหมดแล้วค่ะนะคะ อย่างน้อยนะคะ บนเหรียญนี้นะคะ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช ถูกไหมคะ อืม ไม่มีแล้วค่ะ มีแต่ของจริงในใจเลย นี่ อย่าได้ใส่ใจ อย่าได้ซีเรียส แต่วันนี้เทียบแล้วค่ะ ของแท้ค่ะ <laughs> อุตส่าห์แอบไปเทียบกับเขาด้วยนะ เพราะว่าเขามีจุดลักษณะพิเศษนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ แว่นที่ใส่ คือไม่เอาดีกว่า รายละเอียดเราพูดไม่ถูก เดี๋ยวไม่ดีอะค่ะ เพราะว่ามันใช้คำยากอยู่ เอาง่ายๆนะคะว่า อันนี้ของแท้ค่ะ และอีกเหรียญหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พระพักตร์หันไปด้านซ้าย จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เหรียญเสมาแบบนี้นะคะ ขององค์สมเด็จพระบาท เอ่อ องค์พระบาทสมเด็จนะคะ พระปรมินทรมหาภูมิพลเนี่ย จะหันพระพักตร์จะหันมาเบื้องขวานะคะ อันนั้นนะคะก็ผ่านการปลุกเสกนะคะ สำหรับนักเรียนที่จบในร้อยจปรจะมีทุกรุ่นนะคะ เขาเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วมีอำนาจยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้ผู้ที่จบนะคะ โรงเรียนในร้อยจปรนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ที่มีเหรียญนี้นะคะ คล้องติดตัวหรือใส่แหนบเหน็บไว้ที่หน้าอกนะคะ จะเกิดความขลัง และทำให้ผู้นั้นนะคะ เป็นคนที่ เรียกไงเคารพกฎระเบียบวินัยแล้วก็สร้างแต่คุณงามความดีเนี่ยแหละค่ะเป็นความเชื่อนะที่วันดีเข้าใจนะคะแต่เขาไม่ได้บอกมาหรอกค่ะแต่วันดีเข้าใจแบบนี้นะ เออแล้วทีนี้อีกรุ่นหนึ่งเขาก็จะทำออกมานะคะพระพักตร์จะหันไปเบื้องซ้ายแต่รุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่แต่วันดีก็เอามาค่ะเพราะเห็นว่าเป็น เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อืมง่ายๆค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนนะ อยู่ที่ใจเราใจเราคิดว่าเหรียญที่เราได้มาเนี่ยสูงส่งมันก็สูงส่งค่ะไม่มีใครจะมาเปลี่ยนใจเราได้นะคะ มาต่อที่ค่ะ เหรียญทองอันนี้ สวยสดงดงามมากจะให้เก่าแค่ไหนนะคะผ่านมือนะคะไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วองค์ก็ยังเป็นรูปทองอยู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะซึ่งไม่มีมูลค่าหน้าเหรียญนะคะเพื่อนๆค่ะจะให้จบ ไม่มีมูลค่าหน้าเหรียญค่ะ มีเหรียญเดียว น่ะนี่มาพูดถึงเรื่องพระ เอาทีละเหรียญนะคะนี่พระพุทธชินราชค่ะ ไม่รู้ได้มาจากไหนเปิดในกล่องไอ้เนี่ยกล่องพระน้องชายนั่นแหละ ก็เลยเจอมาค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะเราก็มีของดีเหมือนกันนะ แล้วเพื่อนๆมีไหมล่ะ มีก็ inbox เข้ามาเลยนะ ส่งให้ดูหน่อยทำคลิปเลยค่ะ นี่ ในนี้ top สิบเลยค่ะ